สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องมาดามสองพระบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า สาม แปด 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 ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า สาม แปด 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 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทางช่องมาดามสองพาบ้านมาใน อี พี ที่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ราคาเดียวราคาแบ่งปันค่ะ ราคาองค์ละ หกร้อย บาท ราคาเดียวราคาแบ่งปันกันเลย ราคาองค์ละ หกร้อย บาทนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย น้องขออนุญาตทาง แจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อนนะคะ สมมติว่า สมมติว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจที่จะปิดพระรายการที่ ยี่สิบแปด นี้ เนี่ยนะ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยว่าสนใจปิดพระรายการที่ ยี่สิบแปด อี พี ที่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ แจ้ง อี พี กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยนะคะ เพื่อความสะดวก และรวดเร็วค่ะ ในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ กติกาง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งเลย วันนี้มีมาแบ่งปันกันทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการด้วยกันนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ มาพร้อมกล่องเก่าๆ กล่องเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดมาพร้อมกล่องเก่าๆ กล่องเดิมๆเลยนะคะ สภาพดี เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เหรียญเนื้อโลหะสีทองสีสวยเดิมๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง สภาพดี สภาพสวย รายการนี้ค่ะ รายการที่หนึ่ง หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน เนื้อโลหะสีเงินนะคะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า สภาพดีเลยค่ะ สภาพสวย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่หมุนเหรียญนี้นะคะ มีโค้ด ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี สองห้าสี่สาม นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเนื้ออัปปาก้าสวยๆเดิมๆแบบนี้ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เหรียญคม เหรียญสวยเลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สอง หกร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะเก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะสวยๆเดิมๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง หลังยันสวยนะคะ สภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้รายการที่สาม หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ องค์นี้นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ น้องได้มาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆเลย เนี่ยนะคะ น้องได้มาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆเลยค่ะ มาดูตัวองค์พระกัน ตัวองค์พระนะคะจะเป็นเนื้อผงใบลาน แห้งๆเก่าๆนิ้วมือของเขานะคะเรียวเป็นเส้นแบบนี้เลย สะดือสวยๆฝังตะกรุดด้านล่าง สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย นะคะ สภาพดี สภาพสวยด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นยันหลวงปู่โต๊ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าแล้วนะคะ รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนค่ะ องค์นี้ พระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ สวยๆเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลย สภาพสวย เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงเก่าๆ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับนะคะ ขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีด้านหน้าค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีด้านหน้าสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีด้านหน้า มาพร้อมเลี่ยมกรอบ ใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่หก หกร้อยบาท หกร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหรา รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด หกร้อยบาท ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ หกร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดแล้วนะคะ รายการนี้นะ รายการที่แปด เป็นกะลาแกะราหูค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นกะลาแกะราหูของหลวงพ่อน้อย มีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆเลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะคะ กะลาแกะราหูนะคะ สวยๆ มีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆ ด้านหลังก็จะมีรอยจานยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามเนื้อโลหะสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามเนื้อโลหะสีเงินคราบกุคราบเก่านี้คือจะชัดเจนเลยค่ะ สวยๆเดิมๆ สวยๆเดิมๆสภาพดีนะคะ สวยๆ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังเลย รายการนี้รายการที่เก้า หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชิน องค์นี้นะคะ จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยเนื้อชินแห้งๆ คราบกุคราบเก่านี้คือจะชัดเจนเลย นะคะ สวยๆเดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเลี่ยมรัดกระเช้าแบบนี้เลยนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังพร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการนี้รายการที่สิบ หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่งแล้ว รายการที่สิบเอ็ดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุค่ะ เนื้อผง องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีร่องรอยของการลงรักปิดทองถักเชือกเก่าๆมาด้วยนะคะ สภาพดี ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ลงรักปิดทองเก่าๆถักเชือกเก่าๆนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ด หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนี่ยนะคะ เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีร่องรอยของการ ลงรักเก่าๆด้วยนะคะ แล้วก็ถักเชือกมาเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี เบี้ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อสวยๆเดิมๆมาแบบนี้เลยค่ะ มีเสียงด้านในนะคะ มีเสียงด้านใน รายการนี้ รายการที่สิบสอง หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อีเนื้อทองแดงรมดำกระไหล่ทองเก่า กระไหล่ทองเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่อีเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลย กระไหล่ทองเก่าด้วย สภาพดีมากๆเลยค่ะ สภาพสวย มาพร้อม เลี่ยมกรอบนะคะ พลาสติก ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ เหรียญหลวงปู่อี ปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำกระไหล่ทองเก่า กระไหล่ทองเดิม มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยกันน้ำได้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงลงยาแดงนะคะ สวยๆเลยค่ะ สภาพดี สวยๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานนะคะ จะมีโค้ดตัวเลขแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสี่ หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้า เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้าค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพดี สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญสวยๆหน้าตาท่านชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีเลย เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อโลหะสีทอง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสีสวยเดิมๆเลยค่ะ เม็ดตาเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย เหรียญคม เหรียญสวยเม็ดตานี่คือชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ สวยๆเดิมๆเลย เหรียญคม เหรียญสวย เนี่ยค่ะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เอ่อ เป็นเหรียญของพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะคะ ตัวเหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ สวยๆเลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เม็ดตาของท่านนี่คือเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะหลังยันสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกจังวัดสแกศรีอยุธยานะคะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญปีสองห้าสามหนึ่ง สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพดี สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปด หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงรมดำผิวสีรุ้ง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงรมดำผิวสีรุ้งปีสองสี่หกศูนย์ สวยๆเลยนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นยันตัวหนังสือนะคะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ องค์นี้ เป็นพระปิดตานะคะ สีสวย เนื้อโลหะมีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่านี่คือจะชัดเจนเลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง หลังยันสวยนะคะ คราบกุคราบเก่านี้ชัดเจนเลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบ หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ด หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญ เหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สภาพดี สภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับนะคะ สีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามแล้วนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระกิ่งค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก ฉลุลายด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีโค้ดตัวเลข มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสาม หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะสีทอง มีน้ำหนักทองสุกสว่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระนารายณ์ทรงโคค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก มีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ใต้ฐานนะคะ จะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้า หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีเงิน สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบค่ะ ฉลุลายด้านหลังรายการนี้นะคะ กรอบเก่าๆกรอบโบราณเลย รายการที่ยี่สิบหก หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ค่ะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ รูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ สวยๆ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง หุ้มด้วยกรอบเนื้อโลหะมีน้ำหนักด้านในมาค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ทับไปอีกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด หกร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้เป็น พระพุทธชินราชพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ฐานเตี้ย เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ สภาพดี สภาพสวย มาพร้อมเลี่ยมรัดกระเช้านะคะ เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆ นี่นะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบแปด หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลย สุดท้ายนี้ค่ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ